สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน อยู่กับผมช่างเอ๋ลำพูนนะครับ วันนี้แกะเครื่องของคุณ ดูหน้ากล่องก่อนนะครับ ของคุณยิ่งศักดิ์นะครับ ตำบลชมพูอำเภอเมืองจังหวัดลำปาง ตัวนี้เป็นกริดแดงนะครับ เท่าที่ดูนะครับที่ขาไดโอดนะครับ จะมีมดนะครับ ติดทุกขาเลยนะครับ ก็สงสัยมีการเป่าอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่มันยังติดค้างที่ขาอะไรอยู่นะครับ ทั้งสองด้านเลยนะครับ ก็จะเป็นมดแดงนะครับ มดแดงไฟแห้งตายข้างในนะครับ เท่าที่ตรวจเช็คดูนะครับ ก็จะมีมอสเฟตเสียนะครับ มอสเฟตด้านอินเวอร์เตอร์นะครับ นี่นะครับเป็น ไอ จี บี ที นะครับ เสียอยู่สองตัว แล้วก็เดี๋ยวต้องเช็คดูไดโอดด้วยนะครับ ว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่า คิดว่าไม่น่ามีปัญหานะครับสำหรับไดโอด เพราะว่าจ่ายไฟ ดี ซี เข้ามาแล้วนะครับ ไฟแดงขึ้นอยู่นะครับ ไฟแดงไฟ stop ขึ้นอยู่นะครับ ก็แปลว่าภาคจ่ายไฟนะครับ แล้วก็ภาค converter ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ คิดว่าเปลี่ยนเฉพาะ มอสเฟต สองตัวก็น่าจะดีแล้วนะครับ เดี๋ยวขอทำความสะอาดเอามดออกไปก่อนนะครับ นะครับ ตอนนี้ก็เปลี่ยน มอสเฟต เรียบร้อยแล้วนะครับ มอสเฟต ของผมนะครับ เป็นของแท้แน่นอนนะครับ นี่นะครับเอาไม่โฟกัส นี่นะครับ ของแท้มาจากโรงงานนะครับ ดูด้านหลังก็รู้นะครับ อันนี้ของที่ติดมากับตัวนะครับ ว่าบางทีเอาอะไรปลอมใส่นะครับ มันจะใช้ได้ไม่นานนะครับ จะรู้ได้ยังไงนะครับ ว่าเป็นของแท้ของปลอมนะครับ ทุบดูเลยนะครับ ทุบดูข้างในถ้าข้างในเป็นชิปเต็มนะครับ ของแท้นะครับ ถ้าเป็นของปลอมก็จะมีชิปอยู่นิดเดียวนะครับ ซึ่งวัดดูก็ไม่ทราบนะครับ เพราะว่าวัดดูมันก็ดีนะครับ เวลาเอาใส่เข้าไปมันก็ใช้ได้ไม่นานนะครับ แป๊บหนึ่งก็พัง เอาละครับ ตอนนี้เปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว ก็เทสดูนะครับ จ่ายไฟเข้าไปนะครับที่ สามสิบห้า โวลต์ ไปที่ สิบแปด แอมป์เลยแล้วกันนะครับ ใส่เข้ามานะครับ นี่นะครับ ไฟแดง กระพริบนะครับ พร้อมที่จะ ออกแล้วนะครับ เดี๋ยวขอปิดก่อนนะครับ หาจอมาใส่แป๊บหนึ่งนะครับ เอาละครับ ตอนนี้หาจอมาใส่แล้วนะครับ แล้วก็เสียบปลั๊ก เอ ซี เรียบร้อยนะครับ เวลาถ้าเครื่องมีปัญหาภาคอินเวอร์เตอร์มีปัญหานะครับ เสียบปลั๊ก เอ ซี นะครับ ฟิวส์ขาดทันทีเลยนะครับ ถ้ามีเบรกเกอร์ เบรกเกอร์ก็จะเด้งเลยนะครับ ลองเปิดดูนะครับ มาแล้วนะครับ ต้องเปลี่ยนสถานะเป็นสีเขียว มาแล้วนะครับ สีเขียว ดูนะครับ เริ่มผลิตแล้วนะครับ วัตต์ขึ้นแล้วนะครับ ดูนะครับ ผมยังไม่ได้ยึดน็อต ยังไม่ได้ยึดน็อตนะครับ กินกระแสอยู่ที่ สิบสี่ แอมป์นะครับ หนึ่งจุดเจ็ด แอมป์นะครับ พัดลมทำงานนะครับ สี่ร้อยห้าสิบสี่ วัตต์นะครับ เดี๋ยวขอยึดน็อตก่อนนะครับ นะครับ ตอนนี้ก็ยึดน็อตเสร็จเรียบร้อยนะครับ จะสังเกตเห็นว่าผมเปลี่ยนน็อตใหม่นะครับ แล้วก็ คว่ำนะครับ ตัวนี้จะหงายออกนะครับ แต่ตัวนี้คว่ำ พอสังเกตเห็นว่า ตัวเหล็กนี้มันแอนนะครับ เวลาเราขันน็อตไปนะครับ มันจะ หนีบเฉพาะตรงข้าง มอสเฟตนะครับ มันจะหนีบเฉพาะตรงข้าง คือด้านนี้มันจะยกออกนะครับ ก็ทำให้การระบายความร้อนไม่ดีนะครับ ก็เลยกลับด้านนะครับ แล้วก็ใช้น็อตตัวยาวขันนะครับ ไม่มีผลอะไรนะครับ ก็แค่ช่วยให้มันระบายความร้อนดีๆนะครับ ของมันต้องการ การระบายความร้อนนะครับ บางรุ่นนะครับ ถ้าผมบางตัวนะครับ กิดแดงบางตัวที่ผมมีเวลานะครับ ผมจะเจาะทะลุเลยนะครับ แล้วก็ยึดน็อตเป็นตัวไปเลยนะครับ เพราะว่า มันใส่น็อตได้เลยนะครับ ดูด้านหลังนะครับ จะมี จุดที่เว้นอยู่นะครับ เว้นอยู่สามารถยึดน็อตได้เลย เจาะแล้วก็เอาน็อตยึด ร้อยได้เลยนะครับ แน่นหนากว่า อันนี้ก็มันจะง่ายไปนะครับ หนีบๆแบบนี้ แต่ก็มีหลายเครื่องนะครับ ก็ไม่เห็นมีปัญหาอะไร น่าจะเป็นบางตัวมั้งครับ เอาละ ตอนนี้เปิดยาวได้แล้วนะครับ เพราะว่า ช่วยระบายความร้อนให้มันครับ เปิดเครื่องนะครับ อ่า ยังไม่ได้เสียบปลั๊ก เครื่องกิดแดงนะครับ เวลา